Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความรู้สึกต่างๆนะครับผมที่ได้ใช้ infinix zero 5g นะครับมือถือ 5G ตัวแรกจากค่าย Infinix นะผมที่เข้ามาขายในประเทศไทยนะครับหลังจาก EP ที่ก่อนนู้นนะครับที่ผมได้ทำการ unbox แกะกล่องไปนะครับก็มีท่านผู้ชมหลายๆคนที่ดูคลิป unbox ไปใช่ไหมฮะก็มาถามว่าใช้แล้วเป็นยังไงหน้าจอเป็นไงการใช้งานเป็นไงดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเป็นไงบ้างกล้องดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับเอาจากความรู้สึกจริงๆนะครับเริ่มต้นนะครับก็คือเรื่องตัวเครื่องนะครับผมก็ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าด้านหลังอย่างที่ผมบอกไปคือจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายมากเพราะว่าผมใช้เครื่องสีดำนะ สำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับโซเชียลเล่น Facebook Line Twitter TikTok อะไรอย่างเงี้ย Facebook อะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำงานได้ทุกอย่างโอเคครับลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะสำหรับหน้าจอนะครับผมก็อยู่ใน rate กลางๆนะครับตาม rate ราคาต้องพูดว่าตาม rate ราคานะครับเพราะว่าเขาให้หน้าจอ LCD นะครับสีสันก็ปกติทั่วไปนะครับไม่ได้หวือหวาหรือว่าโดดเด่นอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานด้านนอกท่านผู้ชมก็ต้องบอกท่านผู้ชมตรงๆนะครับว่าไม่สู้แสงเอาซะเลยนะก็คือมืดไปเลยนะ <laughs> สำหรับผมนี่คือแบบมืดไปเลยนะฮะส่วนการเล่นเกมนะครับ ผมก็จะเล่นเกมอยู่เอาจริงๆเล่นอยู่เกมเดียวที่หนักๆเลยก็คือ ROV นะครับซึ่งเล่นได้ลื่นดีไม่มีสะดุดนะครับการรองรับสัญญาณ 5G นะครับผมก็จับสัญญาณได้ดีนะครับไม่มีอะไรนะฮะแต่ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับไม่ใช่สิ่งที่ผมจะมาพูดใน EP นี้สำหรับ EP นะครับใครที่ดูนะฮะท่านผู้ชมต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าท่านไหนที่ดู EP นี้อยู่นะครับ ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกที่ หน้าจอแตก
หน้าจอแตก
ท่านผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่าอ้าวไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้คืออะไรไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือเรื่องจริงครับไม่ได้ว่าโกหกอะไรนะแต่จะมาเล่าประสบการณ์หน้าจอแตกให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงการส่งเคลมอะไรเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับว่าสภาพเครื่องที่มันแตกเป็นยังไงนะครับผมขอเท้าความนิดนึงนะครับอันนี้ต้องโทษตัวผมเองนะครับเพราะว่าผมเผลอเลอเองด้วยความที่แบบว่า เอามือถือครับไปที่ตรงเขาเรียกอะไรแผงประตูข้างรถนะครับแล้วทีนี้พอเปิดประตูออกไปใช่ไหมแล้วมันก็แบบพลิกตกลงมาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็ไม่ใช่ระยะที่สูงมากนะครับก็ ประมาณสัก50 เซน60 เซน70 เซนอะไรประมาณเนี้ยก็ใส่เคสนะครับผมมีฟิล์มกระจกอย่างดีเลยนะ แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมพอมันตกมาปุ๊บตอนแรกอะใจหายว้าบไปเลยครับใจแบบใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยแล้วก็พลิกหน้าจอขึ้นมาดูโอเคกระจกแตกนะฮะแต่ <laughs> ท่านผู้ชมมันไม่แตกธรรมดานะครับขอบตรงมุมอะมันแตกไปเลยต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าขอบตรงมุมของตัวเครื่องนะครับหน้าจอของตัวเครื่องนะไม่ใช่ฟิล์มนะแตกร้าวเป็นเสียงๆไปเลยครับท่านผู้ชมก็คือ ตอนนั้นก็คือแบบว่า คือแบบ นึกในใจเฮ้ยทำไมมือถือของ Infinix หน้าจอแตกง่ายจัง คือปกติอะรุ่นอื่นๆนะครับที่เรทราคาเท่ากันอะคือมันตกแล้วมันไม่แตกนะแต่ว่ารุ่นนี้ครับท่านผู้ชมคือตกแล้วแตกนะ ก็ ซ่อมไม่ได้ไม่ใช่ซ่อมไม่ได้สิซ่อมได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงต้องส่งเครื่องกลับมานะฮะอันนี้เดี๋ยวขอแกะเครื่องให้ท่านผู้ชมดูเลยอ่ะ โอเคครับแกะออกมาท่านผู้ชมนี่ โอเคครับแกะได้เลยครับนี่นะครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่คือเครื่องที่ส่งไปเคลมหน้าจอนะครับซึ่งมันก็อยู่นอกประกันเนาะเพราะว่าเราทำหน้าจอแตกกันเนาะ ไม่เป็นไรครับเราก็จะมาดูเครื่องกัน นี่ครับท่านผู้ชม ส่งคืนนะครับไม่ซ่อม เพราะอะไรท่านผู้ชมอยากรู้ปะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผลงานหน้าจอแตกที่ผมทำเป็นยังไงครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ครับ นี่นะฮะ นี่คือผลงานที่ผมทำนะครับท่านผู้ชมดูนะ แตกร้าวเลยนี่นะฮะ ก็ มันแตกร้าวท่านผู้ชม ก็เนาะ มันก็แตกร้าวแล้วมันก็เปิดเครื่องขึ้นมาติดนะครับงั้นเดี๋ยวขอมาพูดนะครับว่าทำไมถึงไม่ซ่อมตอนแรกนะครับทางศูนย์เขาบอกว่าค่าเปลี่ยนหน้าจออะไรอย่างเงี้ยทั้งหมด 1,500 บาทโอเคผมก็ โอเคไม่เป็นไรผมก็เปลี่ยนเลยครับเพราะว่า 1,500 เองมันก็ถูกใช่ไหมเขาก็โทรมาบอกว่าพี่ครับพอดีผมได้หน้าจอมาแล้วแล้วมาเปลี่ยนปรากฏว่า เปิดหน้าจอไม่ได้มันไม่ขึ้นหน้าจออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ถ้าผมฟังไม่ผิดนะฮะก็เปิดขึ้นมาก็ไม่ขึ้นหน้าจอแล้วบอกเกิดอะไรขึ้นครับพี่ครับคือผมขอแจ้งนิดนึงคือเมนบอร์ดพัง คือเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยตก ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นรอยใช่ไหม เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่ามันร้าวไปถึงเมนบอร์ดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาบอกว่าเปลี่ยนหน้าจอให้เอามาจากศูนย์เลยแต่หน้าจอมันไม่ขึ้นเนื่องจากว่ามีปัญหาถึงเมนบอร์ดก็เลยแบบ เอ๊ะเอาไงดีก็เลยถามว่าราคาซ่อมเท่าไหร่ครับเขาก็บอกว่าพี่ผมต้องบอกตรงๆนะครับว่าราคาซ่อมอ่ะ มันแพงแล้วผมก็บอกว่าแต่เขาบอกพี่ซื้อเครื่องมาเท่าไหร่ผมว่าประมาณ 7,000 กว่าบาทเลยครับอย่างเงี้ย ราคาเมนบอร์ดอะพี่ถ้าเปลี่ยนใหม่เลย 6,900 บวกกับหน้าจออีกประมาณ 1,000 1,300 อะไรอย่างเงี้ย 7,000 กว่าบาท ก็คือ ซื้อใหม่เหอะเนาะ คือ <laughs> ท่านผู้ชมคือเข้าใจอารมณ์ป่ะว่า หน้าจออ่ะมันแตกไม่เท่าไหร่แต่เมนบอร์ดพังคือราคาเท่ากับราคาเครื่องเลยคือแบบ คือเอาจริง แต่จริงๆมันยังใช้ได้นะท่านผู้ชมแต่มันหน้าจอมันไปแล้วอะแล้วก็คือแบบ โหราคาเมนบอร์ดแพงมากโห1,900เท่ากับราคาเครื่องอันนี้คือไม่ได้จะมาแฉเขาหรือว่าแบบมาให้ท่านผู้ชมกังวลหรือว่ากลัวอะไรนะครับคือจะมาบอกเป็นอุทาหรณ์ว่า ใช้มือถือของ Infinix นะครับผมก็ระวังกันนิดนึงนะครับอย่าให้ตกแบบเหมือนของผมนะผมก็เลยแบบตอนนั้นนะคือกังวลใจมากว่าเอ้ยเราจะทำยังไงดีจะเปลี่ยนยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทักไปหาแบบสำนักงานเนี่ยเขาบอกว่า เสียใจด้วยนะคะคือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็ <sighs> ไม่มีใครช่วยเราได้เลยเราก็ต้องใช้ มือถือในสภาพที่มันเป็นแบบ แตกร้าวอย่างนี้ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย นะฮะก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนการใช้งานอื่นก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับทุกอย่างไม่มีอะไรที่ติติงนะครับสำหรับมือถือ 5G ราคาเท่านี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมอย่าทำมือถือตกนะตกก็คือ ต้องใช้แบบแตกๆนะ ถ้าไม่พังถึงเมนบอร์ดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าพังถึงเมนบอร์ดก็คือ ต้องขอย้ำนะครับถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่นะครับมาดู EP นะฮะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาบัฟมา discredit หรือว่ามาแฉอะไร Infinix นะครับมาบอกถึงเหตุการณ์ประสบการณ์ที่ใช้นะครับแล้วก็มือถือที่ผมใช้เองแล้วก็ด้วยความเผลอเลอที่ทำมือถือตกแล้วก็หน้าจอแตกนะฮะแล้วก็มันก็ดวงไม่ดีครับก็ล้าวไปถึงเมนบอร์ดนะครับก็ใช้ไม่ได้เนาะก็เลยแบบ เนาะพอมันใช้ไม่ได้ก็คืออะไรก็ต้องใช้ตามนี้นะฮะตามสภาพนี้เลยนะฮะ ย้ำนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีกับ Infinix นะครับก็ยังปลื้มเหมือนเดิมนะฮะแต่ก็อยากจะบอกถึง Infinix นิดนึงครับว่า ราคาเมนบอร์ดแพงมาก <laughs> ยังไงก็อยากให้ช่วยเหลือลูกค้าแบบผมนะครับเพราะว่าผมซื้อมาใช้เองนะครับ Infinix ไม่ได้แบบ มา เป็นสปอนเซอร์อะไรนะครับอันนี้เนาะ <laughs> โอเคก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย